สวัสดีครับ ก็พบกับผม SHOKiiz เช่นเคยนะครับ อยู่ในเกม Planet Zoo เช่นเคยนะครับผม โอ้โห เห็นแก้วที่มันแตกด้านข้างแล้วคือแบบ อ่ะนะ น้องเต่าทำไว้หรือ หรือว่าจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ก็อยู่ใน part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อยู่ใน ตอนที่ part ที่เราสามารถ ที่เรามาเลี้ยงเต่ากันไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ว่าน้องต้องการอะไรบ้างนะครับ เราต้องไปวิจัยน้องก่อนหรือเปล่า น้องชอบอะไรนะครับ ตอนนี้ ห้อง research อยู่ไหนนะครับ โอเคอยู่นี่ น้องเต่านะครับผม วิจัยสีวิจัย โอ้โห food shop มีหลายอย่างนะครับ drink นะครับ แล้วก็หลายอย่างนะ ที่อยู่นะครับ hospital ใช่ไหม โอ้โห มีหลายอย่างเลยนะครับ ให้วิจัยนะ เยอะมาก เยอะแบบเยอะเยอะเลยนะครับ เยอะเยอะแบบเยอะมากๆ ในเมื่อเรามีสวนสัตว์สามอย่างไอสัตว์เลี้ยงสามอย่างสามชนิดนะครับผม ผมก็จะขออัพตั๋วนะครับ ไปเลย อัพเป็นแปดบาทนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ขอเป็นสี่บาทแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่บ่นกันนะครับ สวนสัตว์เราก็ยังเล็กอยู่เหรอ มีคนคอมเมนต์อยู่นะครับ ว่าสวนสัตว์เราเล็กอยู่นะ แต่น้องนี่ก็คือเกิดไม่เรื่อย เกิดเรื่อยๆเลยนะ เกิดไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ น้องเป็นอะไรกันอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมขอสำรวจอย่างอื่นก่อนนะ โอเค ที่อยู่อะไรก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องจำนวนหมู่ที่อยู่ด้วยกันนะ แต่ตรงนี้นี่สิ ไหนขอดูหน่อยสิ เอออาหารมื้อสุดท้ายอ่าอ๋อ มีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ ปานกลางนะ อาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระหายน้ำนะครับ แล้วก็ต้องการผู้ดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่น้ำเข้าไปเพิ่มให้แล้วกัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ อ่า นี่มันของเล่นนะครับ มันของเล่น ฟู้ด เอออ๋อ โอเค น้ำนะครับ เราใส่น้ำใหญ่ไปเลย ให้น้องมากินน้ำร่มๆแล้วกัน โอเค ให้น้องมากินน้ำตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยย้ายกัน ค่อยว่ากัน สองจุดไปเลย ใช่ไหม น้องกินน้ำไหม น้องกินน้ำครับ น้องกินอยู่นะ กินปะ โอเค น้องเหมือนจะกินน้ำอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมขอขึ้นอัปเกรดอาหารไปเลยได้ไหม เกรดน้องขออัพเป็นเกรดสองเลยนะกันนะครับ ให้เกรดให้น้องให้อาหารน้องเกรดสองไปเลย โอ้โห ผมต้องสั่ง ส่งซอกส่งช่างมาดูแล้วนะครับ ลิ้นจะพันกันอยู่แล้วนะครับ part นี้ ดูน้อง อาหารทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ ของเล่นยังไม่ได้นะครับ ส่วนที่อยู่ผมจะเอาที่อยู่ให้น้องไป ไหน น้องต้องการทรายสักหน่อยนะครับ ทราย ใช่ไหม แซน โอเค โอเค เป็นที่พึงพอใจแล้วนะครับ ทราย ของเล่นยังไม่ได้นะครับ น้องต้องใจเย็นก่อนนะ โซเชียลนะครับ อายุก็ประมาณนี้ แล้วก็ บ้านเต่านะครับ บ้านเต่า ที่หลับนอนของเต่านะครับ เต่าใช้ที่หลับนอนแบบไหนเอ่ย อันนี้ อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ Animal Photo เหรอ อืม เต่า ผมไม่ชัวร์ อันนี้ไปแล้วกัน ได้หรือเปล่านะ น้องโอเคไหมครับ อ๋อ โอเคครับ เพียงพอเลยนะ แต่เหมือนพื้นที่จะไม่พอว่ะ ทุกคน พื้นที่น้อยเกินไปนะ ผมสามารถขยายให้น้องได้ไหมตรงนี้ อ๋อ กรงไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะแก้ตรงนี้ยังไงดี โอ้โถ นี่ทำอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ติดให้ได้ทีเถอะ ลบตรงนี้ทิ้ง นี่ไงครับ ติดได้แล้ว มา ดีขึ้นยังครับน้อง โอ้โห พื้นที่พอแล้วครับ น้องอยู่ได้ถึงกี่ตัวครับเนี่ยนะ อยู่ได้มากกว่าหนึ่งตัวนะ เราไปดูกัน เผื่อมีให้น้องซื้ออีก สำหรับน้อง อาดาบรานะครับ ใจแอนนะครับ เต่า น้องอยู่ได้ตัวมีตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียสามตัวนะครับ ผู้หนึ่งเมียสาม อันนี้เมียแล้วนะครับ ต้องหาตัวผู้มา เต่าตัวผู้นี่คือแพงจัด เอาตัวนี้มากันผมรักษาได้ อายุยืนยาว เมียสอง โอ้สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ผมไม่ค่อยอยากซื้อน้องเลย น่าสงสาร โอ้โห มายังเอ่ย เราส่งไปได้ไหม ส่งมาตรวจเชื้อก่อนเลยครับ ตรงนี้ เรามีเงินแล้วเราก็มาสร้างตรงนี้กันต่อ ต้องใช้ห้องนะครับ ห้องพนักงานเยอะมาก Research นะครับ ค้นคว้าพอไหมอ่ะ ห้องเดียว เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยไหมนะ ห้อง Research สองห้องนี่มันช่วยไหม โอเคค่ะ ถามกูรูมานะครับ เขาบอกว่าสองห้องช่วยได้นะ ก็เอาไปเลย Research สองห้อง อืม ห้อง staff อีกหนึ่งนะครับ ไปตรงนี้ ให้ห้อง staff มีเยอะนะครับ จะได้ทำงานให้เราได้ แล้วตามด้วยห้อง เวิร์กช็อปนะครับ ไม่ใช่ เวิร์กช็อปนะ อะไรนะ trade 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 มีอย่างละ มีอย่างละฝั่งก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่เป็นไรครับ พื้นที่เราก็น่าจะเหลือพอ พอดี พอดี โอเค สวยครับ แล้วก็เวิร์กช็อปนะครับ ไปอีกหนึ่ง สวยครับ แล้วก็ห้องพักคนงานไปนะครับ ตอนนี้เงินเยอะต้องรีบสร้างนะ แล้วก็เวิร์กช็อปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้สร้างไปได้สร้างไปก่อน โอเค ส่วนอันเนี้ยก็ขอติดไปแล้วกันนะ ศูนย์เชื้อโรคเนี่ย ผมหันหน้าผิดฝั่งเหรอวะ เขาก็ว่าอยู่ โอ้โห โอเค ผมต่อไปแล้วกัน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ต้องต่อครับ ต้องต่อ ไม่งั้น ไม่ถึงแน่ๆ ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจ้างคนงานเพิ่มได้นะครับ พื้นที่พอแล้วเนาะ พนักงานเราก็เยอะขึ้น ลงไปอีกสองครับ Keeper ไปอีกสองครับ ช่วยกันดูแลกันหน่อยนะครับ Machine อีกสองครับ แล้วก็ Security Security มีสองฝั่งแล้ว พอก่อนนะ ผมว่าพอก่อน Security เป็นได้พอแล้วครับ นี่สอง ไปช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็ Education อีกสองไป พนักงานเราจะได้พอนะ เพียงพอต่อการทำงาน ดูแลทั่วถึง Say hello หน่อยครับ เอาไม่อยู่ คนนี้ไม่อยู่ อู้ คนห้าร้อยกว่าคนนะครับ ทำไมยอดเราถึงตกเนาะ เดี๋ยวต้องไปอ่านคำคอมเมนต์หน่อยนะครับ อ๋อ เหมือนเต่าจะพร้อมแล้วนะ มูฟไปครับ มูฟไปไว้นู่น อู้ โอเค keeper จัดการหน่อยครับ ดูแลกันไปนะ โอเค ไม่ให้คนบ่นนะครับ ซูโลแคท เชียบีฟ โอเค อันนี้คือมีปัญหาแน่ๆ เพราะว่ายังไม่ได้ทำทาง โอ้ วิจัยเต่าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ของเล่นน้องกัน research อะไรได้อีก โอ้โห รั้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ต่อ ขอจัดอาหารของเล่นเต่าให้ก่อนแล้วกันนะครับ ล็อกบอลก็เล่นได้นะครับ สปริงเกอร์อยู่ไหน สปริงเกอร์ให้น้องก่อน อุ๊ย น้องจะได้ชอบนะครับ แล้วมีอะไรอีกนะ ลูกบอลได้หมดเลยนะครับ โอ้ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เต่าน่าจะเลี้ยงง่าย เดี๋ยวเราเอาของเล่น entertain ล็อกบอลอยู่ไหนนะ ล็อกบอลอยู่นี่ครับ อีกลูกหนึ่งตรงนี้ แล้วก็สปริงเกอร์ไว้ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาปรับ ทุกคนระวังโดนน้ำนะครับ โดนน้ำไม่รู้ด้วยเด้อ โอเค เราก็จะทำป้ายบอกนะครับ ผมก็ต้องกดไอ้นั่นไปแล้ววะ หาของไม่ค่อยจะเจอนะตอนนี้ ต้องกด favorite ไว้นะครับ ที่ชื่นชอบ ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ถังขยะ อย่าลืมทิ้งขยะกันด้วยนะครับ โอเค ป้ายไม่แพงเราติดไปเลย เอาบรรยายไปครับ ดูไปกินไปทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ จัดไปครับ เจอผู้คนบัง ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาของผมครับ ผมจัดการได้ครับ นี่ไง นี่ไง นี่ตั้งค่าอะไรอ่ะ โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวรายละเอียดมันมาเจาะทีหลังแล้วกัน นี่อันหนึ่งครับ วอลลุ่มประมาณ โอเค พอดีแล้วครับ ตรงนี้ perfect perfect สุดๆครับ ตอนนี้ทุกอย่าง มีเสิร์ชรายได้อีกแล้ว โอ้โห น้องเต่า คือน้องเต่าคือแบบ โอ้ โอ้โห คือน้องก็ขยันมีลูกเกิน น้องขยันมีลูกจัด โอ้โห อ่า ผมเกือบลืมแล้วอันนี้ อ่า ผมจะไปลืมนี้ได้ยังไงแล้ว กล่องโดเนทเนี่ย ทุกที่ต้องมีครับ ทุกที่ต้องมีกล่องโดเนทนะครับ ไม่ได้เด็ดขาด สวยนะครับ ซู เอ่อ ซูฟิล ที่สมอลมันเล็กไปอีกเหรอ ผมว่าคนแออัดมากตรงนี้ ผมคงต้อง move move นี่ไปแล้วล่ะ ถ้าแออัดขนาดนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ เพิ่มพร้อมเปิดบริการต่อ ลุย อย่ามาแออัดกันตรงนี้ที่เดียวครับ ไม่ได้ไม่ได้ มันชักจะเกินไปแล้ว อะไรครับเนี่ย ตรงนี้ อะไรวะเนี่ย เธอดูดิ ทำอะไรกันครับเนี่ยทุกคนหยุด โอ้โหผมช่วยอะไรไม่ได้ครับตรงนี้แก้ไขกันเองนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเล่นนะครับเดี๋ยวผมมาแก้ไขให้นะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นไปได้ น้องเต่าเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเรียกมาจัดการให้นะครับเลี้ยงง่ายจัดเลยครับน้องเต่าเนี่ยไม่ยุ่งยากครับ ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ เป็นอะไรที่ดูแลง่ายมากๆง่ายแบบ easy เลยครับ อ๋ออันนี้ของของใครจะบอกแล้วของน้องเต่า อืม แม่นแล้วนะครับอันนี้คือของน้องเต่านะ มามามันคืออะไรผมอยากรู้เหมือนกัน คืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนแบบโอเค มาโชว์ตรงนี้ลูกมาโชว์ให้คนดูนี้ เราจะได้โดเนทกันเยอะๆนะครับ อื้อหือ สุดยอดจริงๆคนมันจะเยอะอะไรขนาดนี้ครับจำนวนคนทั้งหมดหกร้อยกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหส่วนใหญ่มันเขามาซื้อของกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาของกันเลยนะจะได้จะได้จะได้ซื้อกันน้อยๆหน่อยนะ รู้สึกว่ามาแออัดกันเยอะเกินอ่ะ อันนี้คือแบบ แออัดเยอะมากอ่ะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นราคาของไม่ขยายเราต้องขึ้นราคาของนะ ได้เวลาที่เราจะขึ้นราคาของนะครับ เดี๋ยวนะขึ้นยังไงวะ อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อโซดานะครับจากห้าบาทผมจะขึ้นเป็นแปดบาททุกอย่างนะครับตอนนี้ แปดบาทครับแปดบาทเพราะว่าเรามีสัตว์เยอะแล้วตอนนี้ โอเคนะครับส่วนเนื้อ เนื้อเราขึ้นไปเลยครับสิบ สิบเท่าไหร่ดี สิบหกบาทนะครับแต่ว่าค่าน้ำไม่ขึ้นนะครับสิบหกบาทขึ้นมาแล้ว ลูกโป่งนะครับลูกโป่งมา โอ้โหลูกโป่งเก้าบาทนะครับสิบบาทยี่สิบห้าโอเคอันนี้ผมไม่ขึ้นแล้วกัน ขึ้นดีไหมเดี๋ยวขึ้นไปทีละบาทสองบาทดี ไม่ขึ้นนะครับเป็นของเล่นเนาะเอาให้เด็กเล่นนะจะดีครับจะดี โซดาเรามาขึ้นต่อนะครับเป็นแปดบาท แปดบาทนะครับ พอเราขายเราขายถูกเขาก็บ่นว่าถูกนะครับ ทีนี้เราขายแพงนะเขาจะบ่นว่าเราขายแพงนะครับ สิบหกบาทนะครับไป ลูกโป่งเราจะไม่ขึ้นเงินนะครับเหมือนเดิม มาดูแลหน่อยครับตรงนี้ เราจะดูแลปั๊มน้ำแล้วก็ดูแลพวกนี้ไปนะครับ ทาน transformance นะครับ transformer อ๋อผมจะแก้ไงกับคนชุดนี้ดีเนี่ย ทำไมคนชุดนี้ถึงติดกล่องโดเนทผมได้ ผมมูฟให้แล้วกันนะ โอ้โห ผมมูฟให้นี่คือคนแตกหมดเลยนะตรงนี้ เฮ้ยทำไมเนาะมาอัดกันตรงกล่องโดเนทเนี่ย อย่ามาอัดตรงกล่องโดเนทอย่างนี้อีกนะครับเตือนด้วยความหวังดี ไม่งั้นคุณจะติดวนลูปอยู่อย่างนี้นะ โอ้โห ผมต้องแก้ไขตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่คือแบบ <laughs> อึดอัดมากนะตรงนี้สุดยอด เดี๋ยวผมจะไปไปโซนนู้นดีกว่าไว้ สงสารคนแถวนี้เว้ย เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า มันเล็กเกินไปนะผมว่า ไอ้นิวชุดเหมือนเขาว่า ฝนมันตกหรือเปล่าเอมเบล่า เฮ้ยผมมาแก้โซนนี้ดีกว่า โซนนี้ผมต้องแก้ไขนะครับ โคตรเซ็งตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง move เขาจะ move งี้ก่อน move ครับ move ถังขยะนะ ดูซิว่าตรงนี้จะติดอยู่ไหมอ่ะ โอ้โห ทำไมมันถึงติดอย่างนี้นะทางนี้นะ มันค่อนข้างเบี้ยวเลยทีเดียวนะผมว่า ตรงนี้ ผมว่า โดนโดนแกล้งแต่เมื่อไหร่วะตรงนี้ โอ้ ไม่น่าติดตรงนี้ได้เลย เฮ้ยโถเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาแก้เอา เบี้ยวหรือเปล่าครับ โอ้โห ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เบี้ยวก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ โค้งๆมานิดหน่อย ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ตรงนี้ โค้งนิดหน่อย ฮู้ จากนั้นเราจะแบ่งโซนมาทางนี้แล้ว เริ่มจาก information เลยแล้วกัน อยู่ไหนนะ โอเค อยู่นี่ครับ โอเค โซนนี้นี่คือถอยมาอย่างนี้เลยดีไหม ว่าจะได้ไม่อึดอัดเหมือนโซนนู้นเนาะ โซนนี้คืออึดอัดจัดเลย ร้านค้าติดกันเยอะมาก เหมือนโซนเด็กๆนะครับ ตอนนี้ โซนนี้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างดีกว่า เดี๋ยวมันจะเหมือนกันเกินไป โอเค แต่รูปแบบร้านอาหารก็ยังเหมือนเดิมครับ แค่มันเถิบเข้าไปข้างใน วีฟ โอเค มาซื้อตรงนี้กันบ้างนะครับ มันเยอะเกินไปเนาะตรงนู้นน่ะ เห็นใจพนักงานกันหน่อยนะครับ อย่าลืมที่สำคัญขึ้นราคาก่อนเลยครับ แปดบาทนะครับ ยังไงราคาก็ขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับตอนนี้ ขึ้นหมดเนาะ ส่วนบีฟก็เป็น สิบหก บาทนะครับ อันนี้จำได้เลย โอ้โห คนเยอะมากอ่ะ ดีใจจริงๆครับ คนหกร้อยกว่าคนนะ ไปกระจุกอยู่ที่จุกจุกเดียวนะ สองพันสี่แล้วครับ สองพันห้า ซื้อได้ยัง โอเค ลูกโป่งผมไม่ขึ้นราคานะครับ กระจายมาฝั่งนี้กันบ้างครับทุกคน อย่าไปกระจุกตรงนู้นฝั่งเดียวครับ อุ้ย รีเสิร์ชเสร็จแล้ว กำแพงนะครับ ไปขั้นอื่นแล้วเนาะ น้องเต่านะ มีอะไรเพิ่มมาของน้องเต่า ของเล่นเช่นเคยนะครับ ของเล่นแล้วก็ Building Research แล้วก็ไปดูก่อน อะไรคือชิ้นใหม่ของน้อง <laughs> แสดงว่าน่าจะมีซ้ำกันแล้วล่ะ นั่นไง ซ้ำแล้วนะครับ แน่นอน เอา herb ลงให้น้องดีกว่า โอเคครับผม อะไรอีกแล้ว ไวมาก น้องเต่าอีกแล้ว น้องเต่าจะเสร็จแล้ว โอ้ เสร็จแล้วเรียบร้อยจริงๆด้วย ก็คือมีอะไรให้สนใจมาก โอ้ อันนี้น่าสนใจครับ นี่ เอามาให้น้องเล่น โอเค ผมคงหมดธุระกับโซนตรงนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมทีหลังแล้วกันนะ อืม นี่ไงรั้วใหม่ กำแพงใหม่นะครับ รั้วใหม่ กำแพงใหม่ เราสามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกันแล้วกัน เอ เอ จำได้ว่ามันเปลี่ยนสีได้นี่นา เอ่อ เต่านี่ ผมจะให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ เต่านี่อยู่แค่ Tropical นะครับ เป็นแอฟริกานะครับ Tropical อย่างเดียว แอฟริกานะครับ ส่วนน้อง African Buffalo เนี่ยคือ Grassland กับ Tropical ครับ ดูแลกันหน่อยครับ Keeper F Grassland กับ Tropical นะครับ แล้วก็เป็นแอฟริกาเหมือนเดิม ใช่แล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า say hello หน่อยครับ say hello ผู้คนที่เขาเข้ามาหาเราหน่อย น้องเป็นอะไรอ่ะ น้องเต่าเป็นอะไรครับเนี่ย Animal is อืม กระหายน้ำครับ อ๋อ ผมไม่ ไม่ได้ทำน้ำให้น้องไว้นะครับอันนี้ ขอโทษจริงๆครับน้อง ผิดไปแล้วครับ น้ำน้องก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ให้น้องเดินบ้าง น้องมีถึงสองตัวก็ อืม มีสองจุดแล้วกัน จะได้ไม่กระหายน้ำ ทุกอย่างอยู่ในทางที่ดีครับตอนนี้ มีอะไรอีก โอ้โห ทำไมยอดเงินมันถึงแบบ เกรดอาหารนี่เป็นอะไรอะ อ้าวไม่นะ ผมติ๊กแอฟริกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ อาหารน้องเกรดสองนะครับ อันนี้ก็เกรดสองนะผมจำได้ โอเคเกรดสองเหมือนกัน น้องซนจัดเลยวะ สวยนะครับ โอ้โห เราเติบโตกันไปใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็ห้าร้อยคน เราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในซาฟารีเราอยู่ อยู่ที่สองดาวนิดๆนะครับ ตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ขยายนะครับ ไม่ได้ขยายพื้นที่นะ มัวแต่ยุ่งกับการดูแลสัตว์สามชนิดนี้นะ แล้วก็การตกแต่งนะครับ ยังไงก็ น่าจะจบไปเพียงพานี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าๆของเกม Planet Zoo นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ